สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชในช่องนุชรถกระบะมือสองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชมีรถนะคะกระบะเข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะแคปไว้ใช้งานนะไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องของนุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชมีเจ้า Isuzu D-Max นะคะ 2.5Z คันนี้ปี 2015 นะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ 140,000 กิโลนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยเดิมน่าใช้งานมากๆเลย การันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานด้วยนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ได้เป็นสีขาวแบบนี้ให้นะ ใครสนใจรีบโทรมาหานุชตามเบอร์โทรนะคะ 0914447982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี 2015 สามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทนะคะ พร้อมโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะ สนใจอย่ารอช้านะคะ แวะมาดูได้ที่เพชรยนต์สาขา 1 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 968 แยก 1 นั่นเองนะคะ และเสรีไทย 95 นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ กับตัวรถนะคะ Isuzu D-Max คันนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นปี 2015 นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ลูกค้าค่ะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะคะ ได้ยอดเต็มนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทสำหรับใครที่อยากซื้อสดนะคะ ก็คุยเรื่องราคาได้นะคะ ในส่วนของเรานะคะ มีบวกแวต7%แต่ทางเราไม่เก็บเต็มนะคะลดให้ครึ่งหนึ่ง3.5 นั่นเอง ฟรีค่าดำเนินการนะคะ 15,000 บาทฟรีให้เลยนะ พร้อมประกันนะคะ W Smart นะคะ หรือว่าประกันฉุกเฉินนะ ฟรีอีก 1 ปี ให้กันจุกๆเลยน้ำมันเต็มถังนะ สนใจรีบโทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ กับตัวรถคันนี้กันต่อนะ ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max ปี 15 นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆ มาพร้อมตาสัญลักษณ์ Isuzu ด้านหน้าเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านล่างถัดลงมาความระบายความร้อนด้านล่างเป็นสีขาวแบบนี้นะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะ มาพร้อมไฟนะคะ multi-reflector ด้านหน้านะ ตัวโคมไฟนะคะ ใหม่เอี่ยมแบบนี้นะคะ ใส่กิ้งกริ้งแบบนี้ให้นะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การขีดข่วนใดทั้งสิ้นเลย ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวด้วยนะคะ ด้านหน้าตัวรถสภาพเดิมสวยๆนะ และถัดมานะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมๆจาก Isuzu D-Max นะคะ ขอบ 15 ยางปี 2019 นะคะสำหรับในส่วนดอกยางนะ ถ้าใครมาดูแล้วไม่พอใจเดี๋ยวนุชทำการเปลี่ยนยางให้เป็นปี 2022 เลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะ บอกเลยว่าซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอน ไม่มีรอยชนหนักแน่นอน สภาพสวยๆไม่มีรอยสนิมกัดแน่นอนนะคะ อ่ะและถัดมาด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวนะ ตัวนี้ได้บอกเลยว่าได้เป็นกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับสีรถสีขาวสวยๆแบบนี้นะ และก็มาที่เปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้ กระจกเดิมนะจากโรงงานนะคะ รอบคันเลยสวยๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สภาพนะตัวกระบะบรรทุกนี้นะคะ ก็กว้างขวางสะอาดแบบนี้ให้นะ สามารถบรรทุกของได้หนักมากเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยสวยๆ มาพร้อมไฟด้านหลัง LED แบบนี้นะคะ บันไดเหยียบขึ้นเป็นสีดำสภาพบันไดเหยียบขึ้นคือดีงามมากนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยแน่นอนนะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น 2.5Z ปี 15 ราคาเท่านี้นะ ลูกค้าบอกเลยว่านานๆที่จะมีหลุดเข้ามานะคะ ราคาต่ำติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ เหลือหลุดจองนะ ย้ำว่าหลุดจองนะคะคันนี้ สวยเดิมแน่นะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาในส่วนของด้านข้างตัวรถไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลย สภาพสวยๆเดิมๆจากโรงงานการันตีได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในตัวรถนะบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาในส่วนของด้านข้างประตูกันต่อนะตัวนี้จะได้เป็นของเดิมจากโรงงานโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ตัวนี้รอยนงรอยน็อตสภาพโครงสร้างเดิมๆแท้ไม่มีแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของพลาสติกด้านข้างเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าได้เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นแน่นอนนะคะคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะคะคันนี้ได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะ แล้วก็มาในส่วนของตัวนะคะ ตัวด้านหน้าตัวรถไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกอย่างสวยๆเก๊ะเปิดใช้งานได้นะคะ ปกตินะคันนี้ และถัดมานะคะได้เป็นนะคะเบาะหนังแต่งให้แบบนี้สวยๆเลยนะคะ สภาพนะคะสวยงามมากๆคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ วิ่งใช้งานหรือว่าวิ่งใช้ในครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะการันตีได้เลยนะ ในส่วนแคปด้านหลังนะคะ ก็เบาะนะคะไม่มีร่องรอยการขีดขาดนะคะ สวยๆนะสะอาดสะอาดแบบนี้นะคะเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้แคปไว้ใช้งานนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคา 300,000นะคะ99,000 บาทจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย หรือว่าจะเป็นซื้อสดนะ ทางเราเก็บแวต7%นะคะ แต่ว่าเราคุยในเรื่องของแวตได้นะคะเหลือ 3.5 ฟรีในส่วนของค่าดำเนินการ 15,000 บาทฟรีเลย พร้อมบัตรน้ำมันนะคะ เติมเต็มถังให้และนะคะตัวประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะ ไม่ซื้อไม่ไหวแล้วนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันต่อเลยนะคะ มาในส่วนภายในกันต่อนะคะ คันนี้อย่างที่แจ้งเลยสภาพเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะนะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แต่งมาให้แล้วแบบนี้สวยๆนะคะวัยรุ่นนะ หรือว่าใครที่กำลังมองหากระบะแคปไว้ใช้งานนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้จริงๆนะคะ รถสวยเดิมจากโรงงานนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เดิมๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้ให้นะคะ และถัดมาตัวน็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนไม่มีร่องรอยการแกะไขดุดออกแน่นอนนะคะ ให้เห็นสภาพเลยน็อตเดิมน็อตแท้คอนโซลข้างประตูได้เป็นของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนประตูหรือว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เปิดปิดแบบออโต้แบบนี้ให้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคันนี้มา เดี๋ยวหนูสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะคะ สำหรับสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ลูกค้าได้เป็นไมล์ที่เห็นนะคะ ไมล์ 147,321 กิโล ได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลย พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะ ในส่วนของพวงมาลัยไม่มีร่องรอยการขีดขาดนะคะสวยๆเดิมๆเลยนะ และถัดมานะคะคันนี้จะได้เป็นลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ แบบนี้สามารถต่อสาย USB ได้ด้วยเนาะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้แล้วก็ช่องนี้วางของได้ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ แบบนี้ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะ ตัวนี้มาพร้อมเป็นเกียร์ manual ให้ด้วยนะ บอกเลยว่าคอนโซลด้านข้างนะ ด้านหน้าประตูนะ ก็สภาพใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นเลย คันนี้ถือว่าครบถ้วนมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานเป็นแคปนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะ ในส่วนตัวนี้นะบอกเลยว่าที่กันแดดนะยังใหม่อยู่เลยสภาพนะคะ ยังไม่แกะถุงด้วยนะคะนี่สนใจรีบโทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลย แวะมาดูรถได้เลยกับนุชนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนั่นเองนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะ ออกรถ0 บาทนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของภายในก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวนุชเปิดแคปด้านนี้ให้ดูบ้างนะคะ เดี๋ยวนุชดูให้ดูนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะ กว้างขวางมากๆ เป็นแคปสีเป็นแคปนะคะ เปิดแคปออกมาแล้วก็กว้างๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ให้เห็นกันเลยสภาพนะ ในส่วนของโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะคะ แวะเข้ามาดูได้นะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของตัว ในส่วนห้องเครื่องนะเราจะไปดูในส่วนห้องเครื่องว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องค่อนข้างดีมากๆ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะน็อตเดิมน็อตแท้นะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆรอบคันเลยนะ ไม่มีรอยแกะหรือว่าอะไรออกทางนั้นนะคะ ตัวน็อตได้เป็นน็อตเดิมๆเลยนะ ตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมแท้แน่นอนกันชนด้านหน้าไม่มีรอยชนหนักนะคะ สภาพเดิมๆนะให้เห็นกันนะคะนี่ นะตัวนี้นะคะสติกเกอร์จากโรงงานมีให้เห็นกันนะคะ ว่าไม่มีร่องรอยการแกะไขใดทั้งสิ้นไม่มีชนหนักแน่นอนนะสภาพของโครงสร้างสวยเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ นี่เลยนะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ด้านบนอยู่ครบนะคะ รอยต่างๆ อยู่ครบหมดนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะ ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 2.5Z ปี 15 นะคะ ราคานะคะ 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกันไปเลยนะคะ แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้กระบะแคป4ประตูกระบะแคปนะคะ แบบนี้ให้นะ สวยเดิมๆจากโรงงานการันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทนะคะ ย้ำขับฟรี 90 วันมาแล้วนะคะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ